สวัสดีค่ะ สายรุ้งเองค่ะ วันนี้มีข่าวมาแจ้งนะคะสำหรับกยท.ทุ่มงบ 50 ล้านบาท จ่ายค่าหัวปลาหมอคางดำ 15 บาทต่อกิโลกรัมค่ะ ส่งผลิตเป็นปุ๋ยหมักน้ำหมักชีวภาพเพื่อเกษตรกรการยางแห่งประเทศไทยทุ่มงบประมาณกยท.มาตรา
ค่ะ
13 เพื่อดำเนินธุรกิจวงเงินรวม 50 ล้านบาทเตรียมจ่ายค่าหัวปลาหมอคางดำกิโลกรัมละ 15 บาท เพื่อที่จะส่งผลผลิตนะคะ ก็คือทำน้ำหมักชีวภาพปุ๋ยหมักให้กับเกษตรกรชาวสวนยางพารากันนั่นเองค่ะ ซึ่งนายสุทัศน์นะคะ รองผู้ว่าการด้านปฏิบัติการรักษาการแทนผู้ว่าการยางแห่งประเทศไทยก็ได้เปิดเผยว่ากระทรวงเกษตรและสหกรณ์ให้ความสำคัญและรับทราบปัญหาการระบาดของปลาหมอคางดำจึงเร่งดำเนินการแก้ไขปัญหาเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับเกษตรกรโดยที่ประชุมคณะกรรมการแก้ไขปัญหาระบาดของปลาหมอคางดำเมื่อวันที่ 17 กรกฎาคม 2567 ได้มีมติให้ดำเนินมาตรการระยะเร่งด่วนคือการกำจัดปลาหมอคางดำในแหล่งน้ำทุกแห่งที่มีการระบาดทั้งนี้กยท.เป็นหน่วยงานหนึ่งที่สามารถช่วยกำจัดปลาหมอคางดำได้ซึ่งเป็นปลาที่ทำลายระบบนิเวศได้นะคะจึงเตรียมการรับซื้อปลาหมอคางดำเพื่อนำไปทำปุ๋ยหมักและก็น้ำหมักชีวภาพเพื่อใช้ในการเกษตรโดยใช้เงินงบประมาณกยท.มาตรา 13 สำหรับการใช้ในการดำเนินธุรกิจซึ่งคณะกรรมการของกยท.มีมติเห็นชอบและให้ดำเนินการตามแผนธุรกิจของกยท.ไว้แล้วเมื่อวันที่ 27 กรกฎาคมกันยายน 2566 นะคะเบื้องต้นจะใช้งบประมาณ 50 ล้านบาทโดยตั้งราคารับซื้อที่กิโลกรัมละ 15 บาทคาดว่าสามารถรับซื้อปลาหมอคางดำได้ประมาณ 2 ล้านกิโลกรัมและนำไปผลิตเป็นน้ำหมักชีวภาพได้ 2 ล้านลิตรนะคะทั้งนี้ได้ศึกษาค้นคว้าแล้วว่ามีหน่วยงานวิจัยในทั้งในและก็ข้อมูลจากต่างประเทศที่นำเอาปลาไปหมักเป็นอะมิโนจากปลาเพื่อผลิตเป็นปุ๋ยน้ำได้ค่ะซึ่งนายสุทัศน์นะคะก็ได้กล่าวเพิ่มเติมว่าเบื้องต้นกยท.ได้ดำเนินการบูรณาการกับกรมประมงจัดหาผู้ประกอบการด้านการประมงที่ขึ้นทะเบียนกับการประมงค่ะเพื่อเป็นผู้รับซื้อปลาหมอคางดำจากเกษตรกรหรือประชาชนที่จับมาขายโดยกรมประมงจะจัดจุดรับซื้อในจังหวัดที่มีการแพร่ระบาดก่อนส่งปลาหมอคางดำที่รับซื้อไว้ไปให้กับโรงงานในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรีดำเนินการผลิตเป็นปุ๋ยและก็น้ำหมักชีวภาพต่อไปซึ่งกยท.เองจะนำผลิตภัณฑ์ดังกล่าวไปวางจำหน่ายตามหน่วยงานต่างๆในสังกัดกระทรวงเกษตรที่ราคาลิตรละ 100 บาทค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะ น้ำหมักชีวภาพที่จำหน่ายในท้องตลาด มีราคาประมาณลิตรละ 200 บาท ดังนั้น ปุ๋ยหมักและก็น้ำหมักชีวภาพที่ผลิตจากปลาหมอคางดำจะเป็นอีกทางเลือกนะคะ ที่จะช่วยลดต้นทุนการผลิตให้เกษตรกร สามารถนำไปใช้ในสวนยาง สวนปาล์ม สวนผลไม้ และก็พืชชนิดอื่นๆได้ รักษาการแทนผู้ว่าการกยท.ได้กล่าวทิ้งท้ายนะคะ ซึ่งปุ๋ยหมักและก็น้ำหมักชีวภาพสามารถปรับปรุงส่วนประกอบของดิน ให้อยู่ในสภาพที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืชได้ โดยการเพิ่มปริมาณอินทรีย์วัตถุในดิน ซึ่งสามารถช่วยปรับปรุงบำรุงดินนะคะ ที่เสื่อมโทรมให้มีคุณภาพที่ดีขึ้นได้ การใช้ปุ๋ยหมักเป็นแนวทางหนึ่งนะคะ ที่เพิ่ม วัตถุอินทรีย์ เป็นวัตถุในดินนะคะ สามารถสร้างปรับปรุงคุณสมบัติทางกายภาพเคมีและก็ชีวภาพของดินได้ อีกทั้งยังสามารถแก้ไขปัญหาการระบาดของปลาหมอคางดำในขณะนี้ด้วยค่ะ